ไม่เคยเห็นรถจริงแต่ก็มาออกรถที่ตี๋ยอยักษ์กรันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับพี่เอนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะใหม่จะขอสัมภาษณ์พี่เอนิดนึงเพื่อแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการรับรถกับโชว์รูมเราวันนี้นะคะพี่เอขาเพราะอะไรคะถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่โชว์รูมของเรา
ก็เอาไว้ใช้งานไปทำงาน
พอเข้ามาถึงที่โชว์รูมเราเห็นรถแล้วอะค่ะ มีอะไรที่แบบว่าตัดสินใจเลยคันนี้เลย
สภาพโอเคอยู่
อ่ามีการรับประกันให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็เลยแบบช่วยในการตัดสินใจให้เราได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วพอเข้ามาที่โชว์รูมการบริการของเรา พี่เอรู้สึกยังไงบ้าง
ก็
สามารถพูดได้เลยค่ะ
ประทับใจครับผม
ประทับใจเนาะนะคะ โชว์รูมเป็นไงสะอาดไหมคะ
ครับผม
และรถทุกคันสวยไหมที่เข้ามา
สวยครับผม
สวยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ พี่เอมีอะไรอยากบอกทางบ้านบ้างสำหรับ เอฟ ซี ตี๋ยอยักษ์กรันของเรานะคะ
ก็รถที่นี่โอเคอยู่ครับมีการรับประกันตรวจเช็คสภาพอย่างดีครับผม
อันนี้พี่เอมามาจากนครนายกเลยนะคะ
ครับผม
เดินทางมาเพื่อซื้อรถที่โชว์รูมตี๋ยอยักษ์กรันของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่เอมากเลยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ